เรื่องอะไรก่อนนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมงง
โมฮาเหม็ด ซาลาห์
เรื่องโมซาลาห์กับบทสัมภาษณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นการโยนระเบิดลูกใหญ่ใส่ FSG และสโมสรลิเวอร์พูล
ต้องพูดคำนี้เลยว่าโยนให้เจ้าของด้วยถูกไหม
ต้องบอกเลยไม่ใช่โยนให้สโมสรอย่างเดียวไปถึง FSG สะเทือน
คนที่จะต่อสัญญาและคนที่ให้เงินเขาได้
ใช่
ครับ
นะคะก็วันนี้ใน
ผมละกลัว
live chat เข้ามาคุยกันได้
คุณไม่มามากเลยวันนี้
ขอถามก่อนเลยขอถามใน live chat ก่อนที่เราจะไปเข้าข่าวเพราะบางคนอาจจะแบบไม่ได้ตามหรือได้ยินมาแต่ไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ใน
<laughs> มา
live chat ถามก่อนเลยว่าคุณคิดอย่างไรกับบทสัมภาษณ์สั้นๆของโมฮาเหม็ดซาลาห์เรื่องสัญญา
ส้นๆได้ใจความ
สั้นๆได้ใจความของโมฮาเหม็ดซาลาห์เรื่องของการต่อสัญญา
อันนี้ไม่ต้องบอกว่า tier ไหนเพราะออกมาจากปากของนักเตะ
ใช่
พูดเอง
ใช
กับปากตั่วเอง
ใช่แล้วและทำไมเขาถึงพูดเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันแต่ตอนนี้ไปในเนื้อหาของข่าวก่อน
ครับ เดี๋ยวผมให้ นาคีของผมเนี่ยลดลงนิดนึง
ทำไมนะ <laughs> บ้าไม่มี
อันนี้นะ เล่า
ใน Facebook ด้วยนะใน
W1H ก่อน
Facebook ก็คือส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้อันนี้อยากรู้ไม่ต้องแฟนลิเวอร์พูลก็ได้นะเป็นแฟนทีมอื่นก็ได้มองจากแบบมุมของคนนอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โหผมว่าคนอาจจะไม่รู้เยอะนะ
ถ้าแบบบรูโน่ เฟร์นันเดสเดินมาแล้วแบบผมอย่างเงี้ย พูดอย่างเงี้ยมันแบบคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้
นั้นเอาให้ผมพูดในมุมของแฟนแมนยูที่ไม่ใช่ป๊อปอิลพล
ได้แต่เดี๋ยวเรา
ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนอาจจะมอง
ทำไม
เขาก็เนี่ยไม่ต่อเขานี่
ไม่ต่อเขาต้องทีมไม่ให้ความสำคัญนี่
มันธันวาแล้วเนี่ยดูนาฬิกาไม่มีนาฬิกาด้วย มันจะเข้าเดือน12แล้วก็คุณไม่ต่อสัญญาเขาก็สมควรให้เขาออกมาแฉอ่ะ
อะไรประมาณนั้น
อันนี้คือคนดูบอลทั่วไป
นะ ขอดูบอลเข้าไปแต่เอางี้ก่อนที่จะไปเรื่องเอามาเนื้อเอาตัวข่าวก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือต้องบอกว่ามันมีทางด้านของลิเวอร์พูลเอ็กโคซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นนะคะได้สัมภาษณ์โมซาลาห์ใน
เล่าก่อน ครับ
mixed zone ใกล้แบบก่อนขึ้นรถโค้ชเห็นไหมรถของสโมสรอยู่ทางด้านขวามือ เพื่อนๆนักเตะก็กำลังเดินทยอยเดินออกมาแต่ประเด็นก็คือบทสัญญาบทสัมภาษณ์อันนั้นสั้นๆเนี่ยเหมือนโมเองก็ตั้ง
ครับ
มาแล้วว่าจะมาคุย
โอ้เหรอฮะ
คือโมซาลาห์เนี่ยบอกว่าตอนนี้เราเกือบจะถึงเดือนธันวาคมแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆเพื่ออยู่กับสโมสรต่อไปดังนั้นตอนนี้ ผมมองว่าผมคงจะออกมากกว่าจะอยู่กับทีม
โอ้โห
ซึ่ง BBC เอาประโยคนี้ไปขึ้นพาดหัวเลยนะ
อ้าวแน่นอนมันเป็นโค้ชอยู่แล้ว
เป็นพาดหัวเลยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณรู้ดีว่าผมอยู่กับสโมสรนี้มานานแค่ไหนนะหลายปีแล้วไม่มีสโมสรไหนเหมือนที่นี่แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้อยู่ในมือผมเหมือนที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ตอนนี้เดือนธันวาคมแล้วและยังไม่ได้รับอะไรเกี่ยวกับอนาคตของผมเลยผมรักแฟนบอลแฟนบอลก็รักผมแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้อยู่ในมือผมหรือแฟนบอลหรอกนะรอดูกันต่อไปแน่นอนว่ามันน่าแบบคือไม่มีข้อเสนอน่าผิดหวังใช่ไหมผมก็ใช่ผมจะยังไม่เลิกเล่นในเร็วๆนี้ดังนั้นผมจะลงเล่นโดยมุ่งเน้นไปที่ฤดูกาลนี้และผมกำลังพยายามคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและหวังว่าจะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกด้วย
โอ้
ผมผิดหวังแต่เราคงต้องรอดูกันต่อไป
สรุปจะพูดอะไรกันแน่
ภาษาอังกฤษคือ well we are almost เนี่ยฟันได้เดินมาข้างหลังแล้วเห็นปะคือทำหน้าคือแบบ
เฮ้ยเนี่ยฟันได้ <laughs> คุยอะไรกันอะ
คือขอมาฟังนิดนึงคุยอะไร
จริงๆระดับผู้ หัวหน้าทีมนี่
ฉันว่า
ดึงได้ไหม
ฟานไดเดินมาเช็คนิดนึงเหมือนกันนะ
ชัวร์ดูหน้าก็รู้แล้ว
ว่าแบบโมคุยอะไรเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมอันนี้คือเรื่องข่าวนะโอเคนะซึ่งหลังจากที่บทสัมภาษณ์นี้ออกไปลิเวอร์พูลเอ็กโคตีข่าวนี้ออกไปเดือดค่ะพูดเลยคำเดียวว่าเดือดแฟนบอลเดือดเลยมี
เพื่อนพูดอะไรวะ เพราะอะไรฮะ ครับ
FSG เอามาแล้วโน่นนี่นั่นก็
อ๋อแฟนบอลคือด่าเจ้าของ
เข้าใจได้ ด่าเจ้าของ
อื ม
ซึ่งมีอันนี้ไปทีละประเด็นแล้วกันนะเขามีนักวิเคราะห์ภาษากายภาษาท่าทางการพูดเนี่ยคือเขาก็วิเคราะห์จริงๆไม่ต้องนักวิเคราะห์ภาษากายก็ได้ค่ะเราดูเราก็รู้ว่าเขาผิดหวังคือเขาบอกว่าเนี่ยโมพูดด้วย
ครับ อืม
เป็นการเหมือนส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลเขาดูจริงใจพูดแบบจากใจจริงเลยนะคะนะคนที่อยากเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปจนตลอดอาชีพของเขาตอนนี้เนี่ยโมซาลาห์เนี่ยก็คือเกือบ 33 ละเขาต้องการสัญญาฉบับใหม่ที่สะท้อนถึงความยืนยาวที่เขาสามารถมอบให้ได้ในช่วงเวลาที่เหลือในฐานะนักเตะอาชีพถ้าไม่มีข้อเสนอเขาก็จะออกจากทีมเขาวิเคราะห์กันอย่างนี้เลยนะว่ามีการเคลื่อนไหวแบบมือที่แตะปากบ่งบอกว่าแบบกดดันเล็กน้อยแล้วก็แบบการใช้มือเวลาพูดประกอบอะไรเงี้ยมันทำให้แบบเหมือนวิตกกังวลหงุดหงิดถ้า
อืม
เราไม่เห็นอะไรจากลิเวอร์พูลเร็วๆนี้เนี่ยมันอาจจะเจอช่วงเวลาที่น่าสนใจบ้างอันนี้เป็นฝั่งของนักวิเคราะห์ภาษาทางแบบ วิธีเวลาเขาพูดเวลาคนเราพูดเนาะมันจะมีภาษากายอยู่
ครับ ผมชอบฟันไดมากเลย
ที่นี่ <laughs> คุณเห็นใช่ไหมคุณเห็นฟันไดไหม
เห็นเนี่ยมันรู้เลยว่าเอ้ยพูดอะไรกันน่ะ
คือแบบเฮ้ย
ปกติแสดงว่าซาร่าไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เนี่ย
ซาร่าหยุดที่ mixed zone ท่านจะไม่ผิด 2-3 ครั้งเท่านั้น ไม่เคย mixed zone คืออ่ะ
mixed zone คืออะไรบอกให้คนดูเข้าใจ
คือเนี่ยค่ะเวลานักเตะเดินผ่านมันจะมีอันนี้จริงๆไม่น่าจะใช่ mixed zone ด้วยซ้ำเป็นเหมือนทางออกเตรียมขึ้นรถและนักข่าวมารอ เผื่อฟุกเผื่อโชคดีเขาหยุด
เผลอฟุก ซึ่งปกตินักบอลมันขึ้นอยู่แล้ว
ถ้า mixed zone มันจะเป็นช่วง mixed zone มันก็จะอยู่ในช่วงที่เส้นทางเดินออกไปที่รถโค้ชรถอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ไอ้นี่มันข้างนอกแล้ว
แต่นี่ข้างนอกแล้วเลยปกติแล้วนักข่าวจะไปรอ
ข้างนอกแล้ว
mixed zone ข้างในก็คือมันจะมีบางทีมันจะมีเป็นแบบ background นึกออกไหมแล้วก็เขาก็จะกั้นรั้วไว้ให้นักเตะเดินผ่านซึ่งถ้าคุณโชคดีคุณอยู่ตรง
อืม
mixed zone บางทีเขาอาจจะให้สัมภาษณ์กับคุณหรืออาจจะไม่ให้สัมภาษณ์ก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยแวะให้สัมภาษณ์ยกเว้นสนิทกันจริงๆ
อืม
อย่างป๊อปไปทำข่าวแล้วเจอนักเตะที่รู้จัก
อืม
เดินมาอ้าวพี่ป๊อป
อืม
เฮ้ยนิดนึงเป็นยังไงบ้างวันนี้
อืม
คุย 2-3 ประโยคจบ
โหแต่ข้างนอกนี่ยากมากเลยนะ
นั่นก็คือคุณโชคดี ถ้าก่อนขึ้นรถโค้ชส่วนใหญ่นักเตะขึ้นเลยค่ะ
อ g e n d a ชัวร์
ซึ่งนี่นะบอกเลยว่าแล้วโมซาลาห์ไม่ใช่คนที่เบรกให้นักข่าวใน mixed zone
โอ้โหอันนี้ชัวร์เลยเนาะ
ในชีวิตการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลน่าจะหยุดอยู่แถวๆ 2-3 ครั้งไม่เกิน
ในชีวิตการเป็นนักฟุตบอลเลยเหรอของลิเวอร์พูลเลยเหรอ
ลิเวอร์พูลของลิเวอร์พูลนะเขาไม่หยุดบ่อย
ก็คือเดินขึ้นอยู่แล้ว
แล้วหยุดทุกครั้งมันมีประเด็นทุกครั้ง
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะทีนี้อันนี้คือมุมที่ซาร่าเปิดเผยเรียกว่าแฉเลย คาราเกอร์
ทีนี้ใช่ซึ่งอันเนี้ย
คาราเกอร์พูดอีกมุมหนึ่งอ่า
ไปต่อก่อนที่จะไปคาราเกอร์ขอนี้ก่อนเมื่อวานนี้เบนเจคอบ นักข่าวของ Give Me Sport ที่เขาไปอยู่ในซาอุดิอาระเบีย
CBS อ่า ครับ
ไปเหมือนไป base อยู่ตรงนั้นเลยเขาบอกว่า
ครับ
มองว่าถ้าซาลาห์จะย้ายออกจริงในซาอุดิอาระเบียก็เป็นแบบอีกที่หนึ่งที่มีเขาเรียกว่ามีกำลังพอที่จะดึงซาลาห์ไปอยู่ได้
ค่าเหนื่อย
ก็จะเป็นอัลฮิลาลที่เคยสนใจมาก่อนหน้านี้แล้วแต่คราวนี้ได้ฟรีๆเลยนะเพราะถ้าหมดสัญญาถูกไหม
ครับ
free agent
ไปจ่ายแค่ค่าเหนื่อยเฉย
แล้วก็ร้านพนันถูกกฎหมายที่นู่นเนี่ยเขาคือให้ทางด้านของอัลฮิลาลเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ซาลาห์ไปเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะส่วน ประเด็นที่น่าสนใจคือฝั่งของนักข่าวอย่างเดวิดออนสตีนคุณผู้ชม
อืม แอตเลติก
tier หนึ่งในแอตเลติก
อ่า
เขาบอกว่าจริงๆการพูดคุยอ่ะมันคุยกันอยู่
อืม
พูดเลยว่าลิเวอร์พูลอ่ะคุยกับเอเจนต์คือเรมี่อับบาสของซาร่าอยู่เพียงแต่แน่นอนในเมื่อมันยังตกลงกับเอเจนต์ไม่ได้อ่ะสัญญามันก็จะไม่ไปถึงนักเตะ
ซาร่า อืม
เพราะคุณป๊อปมีนี่หนาเป็นเอเจนต์นี่หนาไปคุยกับ
อ่า
PPTV
อ่า
คุณป๊อปต้องการเงินเท่านี้ให้ได้ไหมให้ไม่ได้ตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดยังคุยกันอยู่เพราะฉะนั้นไอ้กระดาษแผ่นนี้มันไม่ไปถึงคุณป๊อปอยู่แล้ว
อืม เพราะว่ายังเคลียร์กับเอเย่นไม่จบ
มันยังเคลียร์กันไม่จบอ่ะซึ่งมุมนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันก็ยังมีประเด็นที่เคลียร์กันยังไม่จบก็คือเรื่องค่าเหนื่อยปัจจุบันซาร่ารับอยู่
อืม
350,000 นะคะสูงอยู่แล้ว
อันดับหนึ่ง
ซึ่งการเจรจาใหม่เนี่ยอับบาสเรียกสูงกว่าเดิมอยู่แล้ว
โอ้เหรอฮะ ไม่เท่าเดิมด้วยนะ
ไม่เท่าเดิมอยู่แล้วซึ่งอ่ะคนเขาคาดเดาว่ามองไปถึง 400,000 ถ้า 400,000 ยังไม่รวมค่าภาพลักษณ์ค่า
โอ้ อือหือ
เขาเรียกอะไรโบนัสต่างๆนะซึ่งตอนนี้ 350,000 เนี่ยโบนัสโบยิงนู่นนี่นั่นลงเล่น ก็เกือบ 400,000 อยู่แล้วนะ
นี่รวมทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลสิ่งที่ต้องระวังอันนี้นี่นะไม่ได้เข้าข้างสโมสรนะคะบอกก่อนต้องมองในมุมอย่างนี้ว่า ฤดูกาลหน้ามีใครจะหมดสัญญาบ้าง
อ่า
ที่จะต้องต่อ
จะเจอในเคสเดียวกัน
ล็อบโบถ้าจำไม่ผิดนะพ่อหมีอลิซงเบเกอร์
อ่า อ่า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 
มีอีก2คนน่ะน่าจำไม่ได้ว่าใครมั่ง แล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้ไง
เรียกได้เหมือนกัน
ว่า ก็ต้องเรียกได้เหมือนกันแล้วสุดท้ายปัญหามันก็จะกลายเป็นคุณ control อะไรไม่ได้เลยคุณควบคุมอะไรไม่ได้เลยในเมื่อสุดท้ายนักเตะทุกคนถามว่าโมซาลาห์เก่งใช่ดีหูอยากเก็บไว้มากคุณไม่อยากเก็บอลิซงเบเกอร์ไว้หรอ
อืม อืมก็
คุณไม่อยากเก็บโรเบอร์สันไว้หรอ
ความสำคัญพอๆกัน
ถูกไหม ทุกคนสัมพันธ์หมดในทีมนี้แล้วคุณมา ตามใจหนึ่งคนปีหน้ามาอีก4คนอะ
<laughs>
คุยกันยังไงอะถูกปะถ้ามองในมุมนี้
เออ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  อืม
มันจะทำกันยังไงอะ
คือมองในมุมหลักการ
มองในมุมหลักการโอ้แต่แฟนบอลถ้ามองในมุมแฟนบอลนะถอดหัวออกนะอยากต่อโมขอเท่าไหร่ให้ไปเถอะ